เอาล่ะ ถึงเวลาทักทายกัน
<laughs> คุณดูตัวเล็กกว่าที่ผมจำได้
ส่วนฉันแทบไม่ได้จำคุณเลย
แปลกนะผมกลับรู้สึกเหมือนเพิ่งเมื่อวาน คุณเซอร์ไพรส์ไหม
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะคุณเป็นพวกลื่นไหลอยู่แล้ว
เพราะอย่างนั้นคุณถึงได้ปลื้มผมมาก
คุณหลงคิดไปเอง
โอ้ไม่สำนึกเลย เฮ้อมันที่คิดไว้ไม่มีผิด
มืออาชีพต้องไม่เสียใจ
<laughs> ทำมันเสียใจมันไม่ใช่มืออาชีพพวกมันขังผม5 เดือนในห้องไม่มีอากาศพวกมันทรมานผมผมก็ยังปกป้องความลับของคุณผมปกป้องคุณ พวกมันถึงทรมานผมหนักขึ้นหนักขึ้น และหนักขึ้น กระทั่งผมคิดได้ว่า คุณต่างหากที่ทรยศผม คุณทรยศผม ฉะนั้นผมจึงมีสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ เจ้าแคปซูลไซยาไนด์ที่ซ่อนไว้หลังฟันไงล่ะ คุณจำมันได้ ใช่ไหม ผมก็ต้องหักฟันตัวเอง กัดให้แคปซูลแตกมัน เผาไหม้ในปากของผม แต่ผมไม่ยักกระตาย ชีวิตติดหนึบผมเหมือนกับเชื้อร้าย ตอนนั้นแหละผมถึงเข้าใจ ว่าทำไมผมถึงรอดชีวิต ผมต้องรอดกลับมาเพื่อมองตาคุณเป็นครั้งสุดท้าย
หวังว่ามันจะคุ้มค่านะ คุณซิวา คุณจะถูกย้ายไปเรือนจำเบลมาร์ที่นั่นคุณจะถูกคุมตัวจนกว่าสำนักอัยการในราชสำนักจะเห็นว่าคุณสมควรได้รับการพิพากษาเพื่อรับโทษ
เรียกชื่อผม เรียกสิชื่อจริงของผม ผมรู้คุณจำชื่อผมได้
ชื่อคุณอยู่บนกำแพงอนุสรณ์ล้ำลึกของตึกที่คุณระเบิดมัน ฉันจะให้คนสกัดออก อีกไม่นาน อดีตของคุณจะไม่เหลือเช่นเดียวกับอนาคตของคุณ ฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณอีก
คุณรู้ไหมว่ามันโดนแล้วมันเป็นยังไง ไฮโดรเจนไซยาไนด์ ดูสิ่งที่คุณทำซะ คุณแม่ <laughs>
ได้อะไรจากคอมของเขารายงานฉัน เขาส่งรายชื่อไปไหม ถ้าส่งให้ใคร ฉันอยากเคลียร์ให้จบ
ครับผม
เขาชื่อเทียโก้ รอนดิเกรส เป็นสายลับที่ปราดเปรื่อง แต่เขาเริ่มทำงานนอกเหนือคำสั่งแฮกข้อมูลของจีน เมื่อมีการคืนเกาะทางจีนรู้ความเคลื่อนไหวของเขา ฉันดึงส่งตัวเข้าไป ฉันได้สายลับ6 คนกลับมา การแลกเปลี่ยนเพื่อสันติ
เราต้องไปแล้ว การไต่สวนจะเริ่มในอีก30 นาที
ฉันต้องรู้สิ่งที่อยู่ในคอมนั้น